เดี๋ยว เย่เย่ ตื่นมาแล้วก็เช้าวันมาลาเล่ <laughs> อันนี้วันศุกร์ด้วยปกติคนอื่นก็หยุดสามวันแต่ฉันนั้นคงไม่เพราะวันนี้จะต้องส่งงานที่ทำไว้เป็นครึ่งเดือน แต่ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วแหละเหลือแค่นิดเดียว เพราะเราเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้เรา จะมาอันสลาบ็อกกันแล้วก็จะไป เดินเที่ยวงานวัดไม่รู้จะไปหรือเปล่าฝนน่าจะมีสิทธิ์ที่จะตกด้วยโอ้วันนี้ก็มื้อเช้าก็นี่เลยหนีไม่พ้นไก่ทอดอีกแล้วโอ้ดูไปดูมากินแต่อาหารอ้วนๆไม่น่านะแม่งถึงไม่ผอมลงแค่ร่างกายดูแข็งแรงขึ้นเฉยๆน้ำหนักไม่ลงสักทีฮ่าเครียดกินเบียร์ดีกว่า <laughs> เจริญแล้วทีนี้เฮ้ยวันแม่ในเบียร์เขาขายไหมเนี่ยวันเฉลิมฉลองนะน่าจะขายนะเกี่ยวเหี้ยอะไรกัน <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกันต้องมาห้ามกินนู่นกินนี่วันนู้นวันนี้ ชิบหาย นะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความรับผิดชอบมากพอก็ ก็เลยแบบไวๆนิดนึงนิดนึง ดู ไก่ทอดเอออย่างน้อยก็มีนี่ ผักเขียวๆ กับครีมสลัด เหมือนจะดีก็ดีกว่าไม่มีหรอวะอ่ะก็ยังดีบ่าเอ้ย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 ไปดีกว่ากินละแล้วก็มีน้ำเหรอ โอ้วันนี้มีน้ำนี่ น้ำสุดแสนที่น่าจะรับประทาน เอ้ยน้ำแข็งยังไม่ได้ใส่นี่ นี่ โอ้โห เลมอนมะนาวโซดาโอ้โหยอดของชอบของโปรด ของโปรดของนายประสิทธิ์เลย อ่ะ ไปกินก่อนดีกว่า เงียบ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  นี่เรา คิดไปเองหรือว่า ไก่แม่งเล็กลงวะ แม่งใหญ่กว่าวิงแซบนิดเดียวเองนะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยววิงแซบให้ดู นี่ นี่ ห่างกันนิดเดียวเอง ไม่ได้คิดเองใช่ไหมมันเล็กลงใช่ไหม มันเล็กลงอ่ะเนาะโอเคโอเคไปกินดีกว่าไปแล้วบาย เอ้ยของเราไม่ธรรมดาเราใส่มะนาวเข้าไปลูกหนึ่งด้วยเพิ่มความเปรี้ยวนี่เราเป็นคนชอบกินเปรี้ยวเนาะไม่น่าเราเป็นกรดไหลย้อน วันนี้ต้องเป็นวันที่ดีแน่ๆเลย ไป อ่า ได้เวลา unbox แล้ว ฮ่าฮ่า มาดูเพื่อความปลอดภัยนะครับ เขาเขียนว่าให้อัดวิดีโอก่อนเปิดเพื่อความปลอดภัย ในสินค้าจะได้มีหลักฐานนั่นแหละไม่เขาคงโดนคนพูดลอยๆไปเคลมของเขาเยอะแล้วมั้ง ก็เลยป้องกันด้วยวิธีให้ลูกค้าเปิดกล่อง แล้วอัดวิดีโอไว้ แล้วก็อัดเลยนี่ดูสิดูดูสิ ทะเล <laughs> มีอะไรบ้าง โอ้ห่อมาดีเลยมีการกระแทกด้วย นี่ก็คือ Insta สามร้อยหกสิบ One R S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  <laughs> เป็นรุ่น Twin Edition ก็คือมีกล้อง โฟร์ เค Boost แล้วก็ สามร้อยหกสิบ องศาในกราฟอยู่ในชุดเดียวกันราคาสุดประหยัดเลยโอเคและนี่และนี่คือของแถม ไม้กับ เอส ดี Card นี่ Invisible ไม้ <laughs> ว้าว อู้อู้ โคตรยาว
ต้องเป็นหมอหูคอจมูก
โอ้ น่าจะเป็นสายชาร์จ อันนี้เป็นเคส เคสกันน่าจะเป็นตัวป้องกันเลนส์ อ๋อ เป็นขันตัวขันใต้ตูดนะครับ ข้างในกล่องทั้งหมดก็จะมีนี่ น่าจะเป็นใบคู่มือแหละมั้ง แล้วมีสติกเกอร์ให้ด้วยสติกเกอร์ขาวกับสติกเกอร์เหลือง มันก็เหมือนเป็นมีผ้าผ้าเช็ด น่าจะเป็นผ้าเช็ดแหละ จะประมาณนี้ ยังแจ่มเลย เย้ นี่คือ Insta สามร้อยหกสิบ One อาร์ เอส ของฉัน ใส่มอด สามร้อยหกสิบ แต่วันนี้ว่าจะไปลองของซะหน่อยกับไพลินที่งานวัด อยู่ที่เจริญกรุง ฮ่าฮ่าบรรยากาศน่าระทึกซะจริง แดดแรงแต่เมฆโคตรเยอะ และช่วงนี้กรมอุตุเตือนว่าพายุกำลังจะเข้า แต่ไม่เชื่อของใหม่นี่ สติ๊กเกอร์หน้าเลน แงถอดโชว์ไปเลย ใจมันสวยสวย ใส่เคสแล้วแบบ เออ ขนาดชอบเลยอ่ะ แต่ไม้เต็มมือดีแต่ไม่ใหญ่เกินไปถือแบบนี่ นี่ไม้ที่เขาให้มาไม้ล่องหนที่เขาให้มานี่ แค่นี้เอง แล้วยืดได้แบบ นี่ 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 โอ้ยาวเมตรยี่สิบเขาว่า เมตรยี่สิบ มันดูเหมือนเมตรห้าสิบเลยอะ เออน่าจะเมตรห้าสิบหรือเปล่า ยาวมากเลย ชอบ <laughs> เล็กดิเดี๋ยวแล้วหาซื้อไม้มาติดนะแบบเดินแบบ ไงจ๊ะ <laughs> อารมณ์ดี <laughs> เฮ้ กลับมาแล้วกลับมาจากการไปเที่ยวงานวัด <laughs> ซะที่ไหนเราฝนแม่งตก อดไปเลยแผนล่มเลย ฝนตกดูท่าทางจะไม่ยอมหยุดก็เลยต้องเปลี่ยนแผนกับไพลิน ไปหาพักผ่อนที่ที่ไม่ได้เป็นแบบที่แบบ open air เราก็ต้องไปเดินในห้างแต่ห้างไหน ห้างไหนเล่าที่เรากำลังจะไป ก็ แถวๆนี้มันไปเบื่อแล้วก็ แต่เราก็เพิ่งไปนี่หว่า เดอะมอลล์บางกะปิ แต่ <laughs> ครั้งนี้ไม่ได้ไปแมคโครนะไปเดอะมอลล์บางกะปิเลย พอดี หมึกเต่าทองจากรอบที่แล้วมันเหลือนะแต่เครื่องดื่มมันหมดนะก็ต้องไปหาอะไรที่มันกินคู่กันนะนะ <laughs> โอ้ไพลินนี่โอ้จัดไปหลายเลยจัดไปหลายป๋องบอกเลย <laughs> โอ้ยมันเห็นเราซื้อบ้างไม่ได้ไม่ได้มันไม่ยอมไม่ยอมเราซื้อหนึ่งมันซื้อหนึ่งเราซื้อสองเอ๊ะเอาได้อีกดีนะเอ๊ะเติมอีกสองเราไปแอบหยิบมาไอ้ขวดที่สามมันก็ไปหยิบขวดที่สามมา <laughs> ไม่มีใครยอมใครเดี๋ยวคอยดูตอนกินเนี่ยมันจะให้เรากินคนเดียว ไม่รู้มันมีแผนอะไรหรือเปล่า <laughs> ช่วงหยุดยาว <laughs> สงสัยต้อนรับวันแม่ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เราไปเดอะมอลล์บางกะปินะ เราไป หาอะไรกินกันก่อนเลยอันดับแรกหิวหิวหิวจัดเลยแต่ก่อนไปก็ได้เล็งเล็งร้านมาแล้วโอ้โหรอบที่แล้วไปไม่เจอร้านร้านแบบ ร้านคีบที่เป็นกิจลักษณะอ่ะ เล็งมาเลยจองจองหมายตาไว้เลยกินข้าวเสร็จนี้ต้องมาโดนนะ อ่ะเราก็ไปเดินกินอาหารได้กินแหละไปกับไพลินเดินไปตะเต็กตะเต็กตะเต็กอ่ะมันเห็นของหวานก่อนเลยโอ้ย after you ร้านนี้คนไม่ค่อยเยอะ มันวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว ของข้าวยังไม่หาเลยมันแบบมันได้ของหวานแล้ว นะ เราเดินขึ้นไปบนแบบโอ้มันก็สบายใจแล้วโอ้มีของหวานที่จะกินแล้วกินเลยดีนะประสิทธิ์กินเลยดีกินเลยดีเนี่ยกินเลยดีกินเลยเลยตามใจ เออ เราก็เลยไปจบอยู่ที่อะไรวะ มิงนัวนัวว้าร้านใหม่ ร้านเขียวทั้งร้านเลยเขียว ร้านมันมาในธีมสีเขียว เข้าไปก็จัดเซตประหยัดไปเลยเซตสุดคุ้มสองนั่นคือชุดหมูจุ่ม เซตหมูจุ่ม ได้น้ำสองแก้วหม้อโคตรน่ารักเลยกระปุ้งกระปุ้งกระปุ้งเอ๊ะเอ๊ะไม่ดูไม่ดู ไม่ดูเลยกูเปิดไปตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว วันนี้ลองเอาเลนส์สามร้อยหกสิบไปลอง test ดูก็สนุกดีใช้โคตรสนุกเลยแต่ยังงงๆนิดหน่อยยังไม่ค่อยชินเพิ่งได้มา แต่สนุกเลยแหละเราไปนั่งกินถ่ายไปด้วย ไปเริ่มถ่ายที่ร้านเหม่งนัวนัว หม้อเล็กๆนั่นเล็กนั่นรัก เราก็สไตล์ไทยเททุกอย่างแม่งลงไปในหม้อรอเดือดเปิดหม้อแดก <laughs> สายจวดสายจวด ไพลินเขาทำเวลาเขาต้องไปหาของหวานของเขา เนี่ยตอนแรกก็ว่าจะไป After You ก่อนสุดท้ายไพลินเปลี่ยนใจไปร้านคีบก่อนแต่ร้านคีบมันปิดเล็งไว้แล้วไงเล็งไว้แล้วไง เขาเล็งไว้แล้วไงนี่แล้วมาดูมาดูผลงานผลงานหนังไพลิน เออ ดีมาก ไงเป็นไง โอ้โหฝีมือช่วงนี้เขาพัฒนาสมที่เขาเล็งไว้ก่อนแล้วโอ้โหวันนี้เขาทำแต้มน่าดูอ่ะไอเราวันนี้คีบไม่ได้เลย เห็นลูกศิษย์เราคีบได้ก็พอใจแล้ว บรรลุเป้าหมายบรรลุเสร็จไปเราไปนั่นของหวานเลยแหมอารมณ์ดีชุ่มฉ่ำจิตใจมาเลยได้น้องเขียวน้อยมาแล้ว เข้า After You สั่งเลย สั่งสั่งบิสกิต toast อะไรสักอย่างของนางนั่นแหละอร่อยเลยชื่ออะไรนะ
Butter cookie toast
โหหวานฉ่ำมาเลยแค่ชื่อก็แบบ เยิ้มมาเลย <laughs> ก็เลยนั่งกินไปโอ้โหชุ่มฉ่ำจิตใจคะแนนความสุขนี่ล้นปี่ประหลอดแทบแตกเลยไม่อยากจะบอก ส่วนวันนี้กิจกรรมก็มีประมาณนี้แหละ แล้วก็จะไป นอนดูหนังสักหนึ่งเรื่องสองเรื่อง เรื่องหนึ่งสองเรื่องพักผ่อนกับนางไพลินดีกว่าเอ้ยตอนนี้ก็ห้าทุ่มโอ้โหห้าทุ่มจะครึ่งแล้ว บ้าเอ้ยอาจจะได้เรื่องเดียวแล้วก็ไปนอน แต่ต้องตัดคลิปอีกหนึ่งคลิป ชุ่มฉ่ำจิตใจไหนจะต้องกิน เครื่องดื่มเต่าทอง โอเคเดี๋ยวเราไปกินก่อนดีกว่าเราไปพักผ่อนก่อนดีกว่าแค่นี้แหละทิ้งไว้แค่นี้แหละลาตรีสวัสดิ์ฝันดีได้ประสิทธิ์นี่